Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 151 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักเลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกทานหลวงพ่อโอด วัดจันเสน จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2528 เนื้อทองแดง สภาพสวย ดูง่าย น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโอดสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก็บเหรียญสวยๆ มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เนื้อทองแดงอายุ 79 ปี สภาพดี น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญนี้สภาพดีนะคะ อายุ 79 ปี สำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดพระปิดตาหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะ เหรียญนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ถือว่ายังสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะคะพระปิดตาหลังยันเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โต หลังคาถาชินบัญชรเนื้อทองทิพย์ วัดแดงประชาราษฎร์จังหวัดนนทบุรีปี 2561 หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามปลุกเสก สภาพดีมากน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญพุทธจารย์โตค่ะ สวยเดิมๆนะคะ ด้านหลังก็สวยค่ะ สำหรับเหรียญพุทธจารย์โตสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยแก้เบี้ยสำเร็จเนื้อโลหะบรรจุกิ่งรุ่นแรกหลวงพ่อทิ วัดสารพีจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพสวยมากน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับเบี้ยตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะทำได้สวยสร้างได้สวยนะคะ น่าใช้ค่ะ ด้านในบรรจุกิ่งนะคะ สวยมากนะคะน่าใช้จริงๆนะคะถ้าท่านใดเห็นตัวจริงต้องชอบนะคะค่ะสำหรับเบี้ยแก้นะคะเนื้อโลหะบรรจุกิ่งรุ่นแรกหลวงพ่อทิวัดสารพีจังหวัดสุพรรณบุรีตัวนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 จังหวัดพิจิตร เนื้อทองเหลืองกระไหลทองไม่ทราบบล็อกสภาพใช้มาบ้างน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินจอบใหญ่สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเสียดายไม่ทราบบล็อกนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆ450เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงเกสรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2514 ดูง่ายสภาพสวย น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะเป็นพระปิดตาที่สวยนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสมบูรณ์ค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะวัตถุมงคลของท่านก็น่าใช้น่าเก็บสวยทุกรุ่นค่ะพุทธคุณสูงนะคะ เมตตาบารมีได้หมดเลยนะคะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาแจกทานหลวงพ่อโอดวัดจันเสนปี 2522 พิมพ์เล็กดูง่ายสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ สวยเดิมค่ะ สำหรับพระปิดตาแจกทานหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีออกวัดอินจำปาจังหวัดเพชรบุรีเนื้อผงพุทธคุณปี 2517 หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกอย่างเข้มขลังสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ ด้านหลังก็สวยค่ะ ก็จะมีลานเล็กน้อยนะคะสำหรับที่ตัวพระปิดตาเองนะคะ แต่ก็สวยนะคะ สำหรับพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต108 ปีวัดประดู่ฉิมพีปี 2538 เนื้อผงพุทธคุณมวลสารเก่าหลวงปู่โตสภาพสวยดูง่ายน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่ก็สวยนะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับพระปิดตานะคะหลวงปู่โต108 ปีวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเหยี่ยวชนีฝังตะกรุด1ดอกปี 2550 หลวงพ่อตัดวัดชายนาพิมพ์มาตรฐานนิยมประสบการณ์มากมายหายากสร้างน้อย น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะสำหรับขุนแผนนะคะเมตตามหาเสน่ห์นะคะอยู่ยงคงกระพันน่าใช้มากค่ะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระขุนแผนนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันค่ะถ้าท่านใดมีก็จะ สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระคงเนื้อชินพิมพ์สองหน้าสภาพใช้เก่าไม่ทราบที่ พระเก่าน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระคงเนื้อชินนะคะเก่าน่าเก็บน่าใช้ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะไม่ค่อยเจอนะคะ ค่ะสำหรับพระเนื้อชินนะคะพระคงองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดชอบก็จัดไปเลยกับราคาเบาๆ300เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปสองหน้าหลวงพ่อสวงหลวงพ่อแป้นไม่ทราบปีสร้างเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เลี่ยมเก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมน่าใช้มากเลยนะคะ สำหรับรูปสองหน้าหลวงพ่อสวงหลวงพ่อแป้นนะคะสวยๆเดิมๆเลี่ยมเก่าองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงหลวงพ่อแก้ววัดเขาอีโต้เนื้อทองผสมสภาพดีมากน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยสภาพดีนะคะ สวยเดิมนะคะสวยๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระยอดธงนะคะหลวงพ่อแก้ววัดเขาอีโต้เนื้อทองผสมสภาพดีมากองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพระสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อหอมวัดสากหมากจังหวัดระยองเลี่ยมจับขอบทองไมคอนสภาพสวยมากดูง่าย น่าบูชามากเลยนะคะ สวยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่างานะคะยิ่งใช้ก็ยิ่งมันยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยนะคะ น่าเก็บน่าใช้ค่ะสวยๆเดิมๆถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับงาแกะนะคะหลวงพ่อหอมวัดสากหมากนะคะสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้เก่าดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระเก่ามากเลยนะคะไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะเก่ามากๆค่ะ สำหรับพระสังกระจายนะคะหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเก่าๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพดีมาก น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จขี่เสือหลวงพ่อแน่นวัดหนองยาวจังหวัดกาญจนบุรีเนื้อผงพุทธคุณหายากสภาพใช้น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ก็จะหายากนะคะองค์นี้ก็จะสภาพใช้นะคะแต่ก็ยังสวยนะคะสำหรับสมเด็จองค์นี้ค่ะ พระหนานะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ น่าใช้จริงๆนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จขี่เสือหลวงพ่อแน่นนะคะวัดหนองยาวเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาเนื้อดิน มีรอยจานอักขระยันด้านหลังสภาพสวยเก่าไม่ทราบน่าบูชามากเลยนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ถ้าท่านใดทราบที่นะคะก็จัดไปเลยนะคะไม่มีใครทราบพระหมดทุกที่ทุกวัดนะคะเพราะพระเยอะมากหลายวัดค่ะถ้าท่านใดทราบหรือชอบก็จัดไปเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมียันอักขระนะคะตัวโตมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระลีลาเนื้อดินนะคะเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตอนุสรณ์122 ปีวัดระฆังกรุงเทพปี 2537 กล่องเดิมจากวัดปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยมากน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มระฆังนะคะ สำหรับพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตอนุสรณ์122 ปีวัดระฆังกรุงเทพปี 2537 องค์นี้กล่องเดิมก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อผงอนุสรณ์118 ปีปี 2533 วัดระฆังกรุงเทพพิมพ์ใหญ่กล่องเดิมจากวัด ปั๊มหมึกลูกระฆังด้านหลังสภาพสวยดูง่ายปลุกเสกพิธีใหญ่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะพระสวยพระเดิมค่ะอยู่ในกล่องเดิมๆนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มตาระฆังนะคะก็จะพอเห็นลางๆนะคะ สำหรับสมเด็จวัดระฆังสวยๆ118 ปีองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ 1,600 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆได้กล่องเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อผงแช่น้ำมนต์วัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมกรุงเทพปี 2539 พร้อมกล่องเดิมปีกาญจนาภิเษกปลุกเสกพิธีใหญ่สวยมากน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นกล่องเดิมของเขาเลยนะคะสมเด็จบางขุนพรหมนะคะแช่น้ำมนต์นะคะ พระสวยนะคะสวยมากค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปตาระฆังปั๊มนะคะแล้วก็มีหมายเลข 3612 นะคะ สวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อผงแช่น้ำมนต์สวยๆองค์เดิมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็อย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ